สวัสดีครับ วันนี้สองรถสวยมาส่งมอบรถขุดหนึ่งรายการครับ เป็นรถขุด KOBELCO เอส เค หกศูนย์ C มาในรูปแบบตู้เก๋งบูมตรงแท็กเหล็กใบมีดบุงกี คันนี้ก็สวยๆกันเลยทีเดียวต้องขอขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ ที่ไว้วางใจซื้อรถขุดกับทางร้านเรา ก็ได้โปรโมชั่นและของแถมมากมายเลยทีเดียว คุ้มแน่นอนนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ยังมองหารถขุดอยู่ก็สามารถเข้ามาจับจองกันได้ที่สองรถสวยนะครับสำหรับ KOBELCO เอส เค หกสิบ ซี เรายังมีให้เลือกอีก สองคันเลยทีเดียว ก็ฝ่ายขายเรา ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ นะครับผมยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านทุกวันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ